Margin และ leverage คืออะไร มาค้นหาคำตอบไปด้วยกัน สินทรัพย์มีมูลค่า 100 USD ถ้าคุณมีอยู่ 300 USD คุณสามารถซื้อได้ 3 อย่างถูกหรือไม่ คำตอบคือไม่ คุณสามารถซื้อได้มากกว่านั้น และได้รับผลตอบแทนจากการลงทุนของคุณมากขึ้น แต่ก็อาจจะขาดทุนด้วยเช่นกัน Margin และ leverage จะช่วยให้คุณได้รับผลตอบแทนที่สูงขึ้น หรืออาจจะมีการสูญเสียมากขึ้น แม้จะมีการลงทุนในจำนวนน้อย แล้ว Margin และ leverage มีการทำงานอย่างไร leverage คือการยืมเงินไปลงทุน อธิบายง่ายๆก็คือ เมื่อคุณได้รับเงินกู้เพื่อซื้อบ้าน คุณกำลังใช้ leverage เพียง 10% ของราคา คุณจะได้บ้านด้วยเงินที่ยืมจากธนาคาร ในการเทรด สถานการณ์จะแตกต่างกันเล็กน้อย แต่ผลลัพธ์เกือบจะเหมือนกัน ตัวอย่างเช่น หากโบรกเกอร์ของคุณเสนอ leverage ให้คุณ 1 ต่อ 100 นั่นหมายความว่าคุณสามารถมีทรัพย์สินมูลค่า 100 USD ได้ในราคาเพียง 1 USD ลองนึกภาพดูว่าคุณใช้ 1 USD เพื่อซื้อสินทรัพย์มูลค่า 100 ด้วย leverage 1 ต่อ 100 หากราคาขึ้นไปถึง 150 คุณสามารถขายสินทรัพย์และรับผลกำไร 50 USD อย่างไรก็ตาม หากราคาลดลงเหลือ 50 คุณจะไม่เพียงแต่สูญเสีย 50 เท่านั้น แต่คุณต้องจ่ายเงินที่ยืมมา 50 ให้โบรกเกอร์ของคุณ แล้ว Margin คืออะไร Margin คือจำนวนเงินขั้นต่ำที่คุณจะต้องใส่เพื่อเปิด Position นั่นคือ 1 USD ในตัวอย่างก่อนหน้านี้ หากคุณต้องการทราบข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการเทรด สามารถศึกษาในวิดีโอถัดไป